โรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 216 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 36 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 121 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 59 คน โดยการบริหารงานของนายธีระเทียนกิติกร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร โรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร มีการดำเนินการโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยมีวิธีการดำเนินการทั้งหมด 4 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 ระยะเตรียมการ 1. นายธีระเทียนกิติกร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร ได้มอบหมายนโยบายเกี่ยวกับโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. จัดทำโครงการเสนออนุมัติ 3. วางแผนการดำเนินงานตามขั้นตอน 4. จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนแกนนำเกี่ยวกับโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย 5. จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายและก้าวท้าใจ 6. ทดสอบสมรรถภาพทางกาย วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนักของนักเรียน และตรวจเล็บ ตรวจผมเป็นประจำทุกเดือน ระยะที่ 2 ระยะปฏิบัติการ 1. กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ แกนนำนักเรียน นำนักเรียนและคณะครูในโรงเรียนเต้นแอโรบิกเพลง Fit and Firm เป็นประจำทุกวันจันทร์ ตามนโยบายของกรมอนามัยและกระทรวงสาธารณสุข 2. ในช่วงกิจกรรมโฮมรูม นักเรียนดื่มนมโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน ดื่มน้ำ เข้าห้องน้ำ ยืดเส้นยืดสาย เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเริ่มเรียนในวิชาแรก 3. ก่อนเข้าเรียน ครูประจำวิชานำนักเรียนกายบริหาร ยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ และเตรียมความพร้อมในการเรียนรู้ 4. กิจกรรมการเรียนการสอนเน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เช่น วิชาพละศึกษา ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5. ช่วงพักกลางวัน นักเรียนรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ และมีการปรับเปลี่ยนสัดส่วนอาหารให้เหมาะสมกับค่า BMI ของนักเรียน 6. หลังจากรับประทานอาหาร นักเรียนสามารถพักผ่อนตามอัธยาศัย เช่น เล่นฟุตบอล วิ่งไล่จับ เล่นเครื่องเล่น และกิจกรรมแปรงฟันก่อนเข้าห้องเรียนในช่วงบ่าย 7. หลังเลิกเรียน นักเรียนช่วยกันทำเวรประจำวัน และเข้าแถวก่อนกลับบ้าน ระยะที่ 3 ระยะติดตามประเมินผล 1. ทดสอบสมรรถภาพทางกาย วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนักของนักเรียน และตรวจเล็บ ตรวจผมเป็นประจำทุกเดือน 2. ดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย มีการติดตามระหว่างการดำเนินงาน บันทึกภาพและวิดีโอ 3. ประเมินผลการดำเนินงาน ระยะที่ 4 รายงานผลการดำเนินงาน มีการจัดทำเล่มรายงานผลการดำเนินงาน นำผลที่ได้มาวิเคราะห์พร้อมทั้งพัฒนาและปรับปรุง บทเรียนที่ได้รับ ปัญหาอุปสรรค แนวทางการแก้ไข ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. นักเรียนส่วนหนึ่งมีภาวะน้ำหนักต่ำและสูงกว่าเกณฑ์ เก็บรวบรวมข้อมูลน้ำหนักของนักเรียน และนำมาวิเคราะห์ BMI ซึ่งนักเรียนส่วนหนึ่งมีภาวะน้ำหนักเกินเกณฑ์ จึงนำมาแก้ปัญหาเฉพาะกลุ่ม โดยการควบคุมอาหาร การดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย รวมทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยวิธีต่างๆ เช่น การเล่นกีฬา 2. พ่อแม่ของนักเรียนทำงาน ซึ่งไม่มีเวลาดูแลเรื่องสุขภาพในการออกกำลังกาย จึงได้มีการให้ความรู้แก่นักเรียน เรื่องกิจกรรมทางกาย และนักเรียนได้นำไปถ่ายทอดความรู้สู่ผู้ปกครอง เช่น การเต้นแอโรบิก 3. นักเรียนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย หากิจกรรมร่วมทำกับเพื่อน เมื่อมาถึงโรงเรียน โดยการทำเวรประจำวันเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ 4. มีการจัดสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อกิจกรรมทางกายของนักเรียน นักเรียนสามารถเรียน เป้าหมายแห่งความสำเร็จแบ่งออกเป็น 4 ด้านได้แก่ 1. ปัจจัยด้านนโยบาย ทางโรงเรียนได้กำหนดนโยบายเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย 2. ปัจจัยด้านคณะครูและบุคลากร ทางโรงเรียนได้กำหนดคณะครูและผู้รับผิดชอบโครงการ และกำหนดหน้าที่ต่างๆ ให้กับคณะครูทุกท่าน 3. ปัจจัยด้านสถานที่ ทางโรงเรียนได้จัดสถานที่ให้เอื้ออำนวยต่อการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ให้มีความสะอาด น่าอยู่ เช่น สนามฟุตบอล รวมถึงเครื่องเล่นต่างๆ ให้มีความปลอดภัย 4. ปัจจัยด้านห้องเรียน ทางโรงเรียนได้จัดห้องเรียนให้สะอาด น่าอยู่ น่าเรียน ทำให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียน โรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร ได้เห็นความสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน ว่าควรได้รับการสนับสนุนในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะในโรงเรียน ซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้ และเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่ง